ไงง่อง โอ้ จักแม่นอีหยัง โอ้ย มื้อนี้บ่ได้กินข้าวดอกพี่น้องข่อยบ่ได้กินข้าวบ่ได้กินอิหยังทั้งนั้นมื้อนี้ แม่นาง ทาง เจ้านายมานำเจ้านายเสียสีชมพูหน่อยๆ ปู่กับย่าโทรศัพท์มาบอกว่ามันยุ่งบ่มันยากบ่ถ้ามันยุ่งมันยากสิขับรถไปเอามันว่าซั่นว่าเราอยู่เล็กสันไงจากเล็กสันมาก็บ่ อันไกลกันปานใด เออ บ่ยุ่งบ่ยากดอกซั่นดอก เลยถามว่าหนูจะอยู่กับมาม่าคืนนี้2 คืนแล้วกลับบ้านกันหรือว่าหนูจะไปนอนกับป้าฟ้าฝ่าหมุนเดี๋ยวฟ้าฟ้ามารับหนูจะอยู่กับมาม่าป๊าป๊าถ้างั้นอย่างอแงนะลูกนะ โอเคหนูไม่งอแงนางว่า โอ้เที่ยวงานไทยคืองานวัดบ้านเฮาแหละพี่น้องมีความสุขคืออย่างนี้อลังการงานสร้างไฮโซนะคะเนี่ยอันนี้โคตรไฮโซสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ ไฮโซมากๆนะคะเนี่ย ไฮโซสำหรับช่วงหนาไทยหนา ซัมเมอร์มาเที่ยวงานจริงๆค่ะ น้องหนูนา <laughs> คืองานวัดบ้านเฮาเนาะ พี่ถ่ายคลิปตอนของงานเดี๋ยวเบิ่งก่อนไปพุ่นเดี๋ยวถ้ามันมีเน็ตเขาจะถ่ายวิดีโอพวกเจ้าเบิ่งเนาะจ้ะ มันจะขีดนี่เหรอเว้ย บ่คิดว่าเนี่ยเวียนหัว เวียนหัวสิหัก หนูจะขี่อะไรหนูขี่นี่เหรอ
Vilken då?
เล่นป่าปะโกโกโก
Måste du köpa biljett?
Köpa biljett เนี่ย หนูจะนั่งใช่ปะคะ Köpa biljett ก่อนเนาะ
Kan du sitta mot mig?
Nej, jag är för tung. Jag kan inte.
Bara jag.
อย่า
Vågar du det?
หนูนั่งคนเดียวเหรอแม่ใช่ค่ะ
Ja eller nej, Isabella? Annars får vi gå och titta på något annat.
Ja.
Ska vi våga åka? Ja.
Får du hålla i dig i stången då?
จะเล่นเหรอคะ
Vill du ha en häst som åker upp och ner eller bara stå still?
สิเล่นอันนี้เลยบัดนี้ไปป้าซื้อตั๋วให้ก่อนป้าซื้อตั๋วให้เนาะ สิขี้อันนี้ โอ๊ย หมาหน่อยเอ้ย ป้าซื้อตั๋วให้นะคะ